นี่ก็มาเฮ็ดเมนูข้าวผัดกะเพราเด้อจ้า ข้าวผัดกะเพรานี่บ่แม่นหยังเด้อพี่น้อง ข้าวผัดกะเพราพี่น้อง เคยเห็นบ่ เอาข้าวลงไปผัดเลย ลูกชายกินแนวนี้ ประมาณนี้เลยจ้า เอาข้าวไปผัดเลย ผัดใส่กันเลยเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวผัดกะเพราเราก็จะปรุงรสปกติเราเนี่ยแหละจ้า ลูกชายก็สั่งสั่งแม่เฮ็ด มักกินแนวนี้เพิ่นว่าแม่ เฮ็ดแบบข้าวผัด แต่เป็นผัดกะเพราแทนเด้อแม่เด้อ แล้วไข่ดาวโปะหน้าพะนะ ก็เลยยายบุ๋มก็เป็นบ้าเป็นบอเฮ็ดคือลูกชายว่าอีหลี มันก็แล้วสุกแล้วก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ แต่เด็กน้อยเพิ่นสิมักกินสวยงามพี่น้อง มา นี่บัดนี้ยายบุ๋มก็สิเฮ็ดแบบว่าเอาไข่ดาวมาโปะเด้อจ้า พอเราทำเสร็จแล้วก็จะมีไข่สามใบนะคะ ก็จะทอดไข่ดาวจ้า โปะเลยนะคะ และแล้วก็แล้วละจ้า นี่ นี่ประมาณนี้เลยพี่น้อง รสชาติ อ่ะ หยิบเอาลูก ผู้ละอัน อ่า หันหน้ามาหาแม่เบิ่ง เป็นจั่งใดเมนูของแม่ เออ เป็นตาแซ่บบ่ลูก บอกหน่อยติ
แซ่บแซ่บครับ
กินข้าวกับ
มาครับ กินข้าวนำกันเด้อครับ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตกลงว่าชอบหรือบ่ชอบ
ชอบ
เมนูนี่น่ากินบ่ ก็สิประมาณนี้แหละเนาะ ไข่ดาววาสุผัดกะเพรา ผัดกะเพราแบบว่ามีไข่ดาวโปะ เมนูนี่ก็เป็นเมนูง่ายๆเด้อจ้า ง่ายๆแต่ว่าหาแซ่บเด็กน้อยมัก จากที่เราสิเฮ็ดอ่า ผัด ผัดข้าวผัดเด้อจ้า แต่เรามาเปลี่ยนเมนูแบบว่าผัดข้าวผัดเป็นผัดกะเพราแทน แล้วรสชาติคล้ายคล้ายผัดกะเพราข้าวนุ่มนุ่มแล้วไข่ดาวโปะหน้า เด็กน้อยก็กินอย่างมีความสุขแล้วก็แซ่บพี่น้อง เพราะว่าเป็นเมนูโปรดของเขาเลย แซ่บบ่ลูก แซ่บเลย อู้ย เอาเอากินลูกกิน แซ่บแซ่บเสย กินเป็นตาภูมิใจเนาะ แนวนี้แม่ก็เป็นตาเฮ็ดให้กินอยู่แซ่บแซ่บจั่งซี้ นั่งกินลูกนั่งกิน นี่คือลูกสาวกำลังกินเด้อ ซิมเบิ่งฝีมือแม่ตกบ่ โอ้ย แซ่บบ่
อืมแซ่บ
แซ่บ อร่อยเลย โอเค ตามนั้นเลย แม่ก็จะไปกินคือกัน ได้คนละจาน สามคน สามจาน ผัดกะเพรา นี่คือเมนูผัดกะเพราข้าวเด้อจ้า เมนูที่เด็กน้อยมักๆ โอ้ย พี่น้อง มา กินข้าวนำกันจ้า คลิปนี้ก็ขอปิดส่ำนี้เนาะจ้า สวัสดีจ้า